สวัสดีครับได้แล้วครับตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์กับผมittipat ปิละโรจน์ทาง YouTube ittipat LiveTV นะครับวันนี้ 30 กันยายน 2567 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นช่วงเวลาที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาระบุนะครับว่าเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเพราะว่าจะมีความแปรปรวนของสภาพอากาศสืบเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกแรกจะแผ่ลงมาปกคลุมประกอบกับร่องฝนหรือว่าร่องมรสุมตัวการที่ก่อให้เกิดฝนนั้นยังคงพาดผ่านอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกจะทำให้ประเทศไทยเกิดความแปรปรวนของสภาพอากาศในช่วงปลายฤดูฝนนะครับขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำยังคงต้องจับตาพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเสี่ยงที่จะเผชิญเข้าขั้นวิกฤตอีกครั้งหลังจากที่มีมวลน้ำปริมาณมากจะระบายผ่านแจ้งเตือนอัปเดตข่าวสารลมฟ้าพยากรณ์ไปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเป็นฉบับที่ 5 แล้วนะครับระบุว่าในช่วง 30 กันยายนไปจนถึง 3 ตุลาคมนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันออกภาคอีสานของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีลักษณะอากาศความแปรปรวนเกิดขึ้นได้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนตกหนักบางแห่งในพื้นที่ภาคอีสานภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและมีฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือนะครับหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงครับกับมีลมแรงอุณหภูมิลมหนาวและลอกแรกจะทำให้อุณหภูมิลดลงสูงสุด 1-3 องศาเซลเซียสในพื้นที่ภาคอีสานขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฝนที่ตกหนักถึงหนักมากนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มนะครับรวมถึงการดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงเอาไว้ด้วยทีนี้เรามาโฟกัสพื้นที่เสี่ยงกันในช่วงวันที่ 30 กันยายนและวันที่ 1 ตุลาคมนะครับในวันที่ 30 ครับพื้นที่ภาคเหนือก็จะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ส่วนภาคอีสานจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับมาดูที่ภาคกลางกันบ้างครับโฟกัสไปที่นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีส่วนภาคตะวันออกก็จะเป็นนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับในวันที่ 1 ตุลาคมครับพื้นที่จะขยายกว้างขึ้นนะครับสำหรับในภาคเหนือก็จะมีแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นพื้นที่เดิมๆครับที่จะได้รับผลกระทบ ส่วนภาคอีสานนั้นจะยังคงเป็นจังหวัดเดิมที่กล่าวไปเลยนะครับส่วนภาคกลางก็จะเป็นนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีสระบุรีขยายมาจนถึงสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาและก็รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่จะต้องเฝ้าระวังส่วนภาคตะวันออกครับขยายพื้นที่เช่นเดียวกันนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดครับ มากันที่สถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่สุโขทัยซึ่งเวลานี้ต้องบอกว่าเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยรอบ2อยู่แล้วมีการคาดการณ์นะครับว่ามวลน้ำระลอกใหม่ที่จะระบายผ่านมาจะมากกว่าในรอบ1รอบ3ที่ทำให้จังหวัดสุโขทัยนั้นท่วมหนักครับ โดยการคาดการณ์ล่วงหน้าของศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติคาดการณ์นะครับว่าแม่น้ำยมจังหวัดสุโขทัยในช่วงวันนี้ไปถึงช่วงของ6ตุลาคมนี้สถานี Y14A อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยจะมีปริมาณน้ำ 1,442 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำ8เมตร33เซนติเมตรนะครับต่ำกว่าตลิ่ง2เมตร97เซนติเมตรและก็มีแนวโน้มปริมาณน้ำลดลงแต่จะเพิ่มขึ้นในอีก5วันข้างหน้าไปจนถึงปริมาณน้ำที่คาดการณ์นะครับว่าจะสูงสุด 1,856 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับในช่วงวันที่4ตุลาคมนะครับตามที่ศูนย์อำนวยการน้ำแห่งชาติคาดการณ์ว่าแม่น้ำยมนะครับจะมีปริมาณน้ำผ่านสถานี Y14A ปริมาณ 1,856 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับและก็ทำให้สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยเข้าขั้นวิกฤตอีกรอบเพราะว่าเวลานี้นะครับในพื้นที่สุโขทัยเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยแล้วก็หนักกว่าในรอบที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะผนังกั้นน้ำที่พังที่แตกตามจุดต่างๆทั้งสวรรคโลกศรีสำโรงสุโขทัยรวมถึงในรอบนี้พื้นที่ตำบลปากแควในเขตเมืองจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะในพื้นที่สุโขทัยนั้นมีจุดอ่อนจุดเปราะบางหลายพื้นที่ด้วยกันครับนี่เป็นการตรวจสอบสภาพอากาศในดินน้ำลมฟ้าพยากรณ์ครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมผมอิทธิพัฒน์กับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ